สวัสดีครับ ผมช่างมาจากนิสสันกรุงไทยกมสี่ครับ วันนี้จะมาแนะนำการดูสเปคยางนะครับว่า คนที่ดูไม่เป็นเลยเนี่ยจะดูเบื้องต้นยังไงว่ายางรุ่นนี้เป็นแบบไหนนะครับก่อนอื่นเลย เราต้องหาตัวเลขก่อน มันจะมีตัวเลขประมาณนี้ครับผม นี่คือตัวบอกสเปคยางนะครับ ก็คือตัวนี้หนึ่งเก้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า อย่างแรกเลยเราจะดูยังไงว่ามันเป็นยังไง ดูขนาดความกว้างครับ ตัวเลขตัวนี้คือหนึ่งเก้าห้าก็คือขนาดความกว้างของหน้ายาง จากสุดขอบนี้ถึงขอบนี้ ต่อไปเลขหกห้าคือความสูงของแก้มยางครับผม ระดับความสูงแก้มยางอยู่ที่หกจุดห้า อาร์ สิบห้าคือ รัศมีรัศมีรัศมีขอบล้อตรงนี้ตรงนี้จุดนี้ครับผม ก็คือขอบสิบห้าก็ประมาณนี้แหละครับ การดูสเปคยางเบื้องต้น ที่ต่อไปจะเป็นไงต่อติดตามช่างมาตาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ